สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ สิพามากู้กับตอนเช้า เวลาเช้าๆ มื้อนี้ของมื้อนี้เนาะ บรรยากาศตอนเช้าอีสานบ้านเฮา ไป สิพาไปยามกับเด้อพี่น้อง บัดนี้ นี่ก็ฮอดหมายของเฮาแล้วพี่น้อง พามายามกับยามเช้า มีโตบ่ ใส่เหยื่อบักหอย บ่เข้า จะมีฮอยกินนะ แต่กับบ่ลั่น เป็นหนูน้อยว่า นี่ฮูมัน เหยื่อมันก็บ่ถืก มันอยู่ที่ใต้เด้อมัน ที่ใต้ก็บ่เข้า มีนี่ใส่สามหลังเลยพี่น้อง เอาชิวทางไหนพู้น สวนมะขามเขาบ่กล้าเข้าดอก <coughs> ย้านเขาปรับ 2,000 ตรงนี้มีไก่ป่าด้วยพี่น้อง เดี๋ยวตอนเดี๋ยวกลับนี่ละ ดักไว้อยู่ โอ้ย มันยาก ปักเข้าเนื้อเลย มันพร้อมเก็บ ฮอยกัดบ่ ว่าแนวกินมันหลายวะ ฮะ หนูหยัง <laughs> การใส่หม่องฮอยมันขวด มันบ่กินมันที่ใส่ไว้วะ <laughs> มันบ่กินมันอยู่ <laughs> ฮอยมันกัด บ่ข้างๆ มันอ่อนโพดบ่ ผมเอามา โอ้ย หลังนี้ก็บ่ถืก ทางก็ดี มีฮอยกัดไปหน่อยหนึ่งมัน หาหนูอยู่นี่บ่ฮู้จักบักหอยบ่ นั่น ได้แล้วแต้มหนึ่ง ขี้ไต้เด้อ เหี้ย ขี้ไต้คือเขา บัว บักหอยบ่กินมา ไหนดูหนึ่งแต้ม ไหน โอ้โห พี่น้องเห็นบ่ นี่โชว์นะ นี่ครับ ขี้ไต้ครับ นี่ขี้ไต้มันเข้าตัวใหญ่อีหลีวะ
โอ้ หมดแดงเลย
งงอยู่นี่บ่ฮู้จักบักหอย นี่ครั้งแรกผมมาที่ใส่อยู่แล้วเด้อ มองไง ผมเห็นฮอยกัดเนี่ย ผมย่างสากไป พี่ผมได้แล้วครับ แต้มหนึ่ง ตัวบักใหญ่ อย่าว่ามีตัวเดียวเด้อ <laughs> ฮูมัน อย่าว่ากลับหาย บาดเนี่ย มันไปไส
มันมีต่างหาก โอ้ ลันบ่อยู่
ลันบ่อยู่ มึงดู มีบ่ มีเลือดบ่
บ่
โอ้ ฮอยกัด ว่าหนูอยู่นี่เขาขี้ไต้ <laughs> ผัดมื้อนี้เอาแต่ไอ้บักหอยมา ตายแล้ว ไอ้หลังนี่ต่างหากมันไปไสกัน
เอิ้นก็บ่ได้ใส่ปลอกหูใส่นี่ ไปเฮ็ดใหม่สองอันนะ
โอ้โห
ลืม ลืม ลืม
โอ้โห เหงื่อบักหอยบ่ทำงานเลยพี่น้อง คืออยู่ใกล้คลองอยู่ มันคือบ่เข้า หอยนี่นะ มะหอยไม่ทำงานเลย
มันต้องเป็นผัวอยู่เด้ทางนี้
มันคือหมุนๆ เดี๋ยวสี่หลังนะพี่น้อง โอ้ย หมากหอยทำงานอยู่ครับพี่น้อง หนึ่งแต้มครับพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย ใส่ไปทางไหนดี โอ้ หมด หมดหลายครับ แต้มหนึ่ง หนูน้อย หมดหลายแล้ววะ หมกหอย หมกหอย กับ <laughs> หนังถลอกปอกเปียกเบิด โอ้ย หนังถลอก หนึ่งพูด พอบ่ แทงกับแทงปากทำเนี่ย อ๋อ หลังนี่บ่เข้า พอได้ปิ้งอยู่พี่น้อง ปิ้งเช้านี่แหละ ได้คาบหนึ่งอยู่ เดี๋ยวไปแต่ไกลแล้วพี่น้อง กับฮอยดินครับ ย้านแต่หมาอย่างเดียวเด้อตอนนี้ อยู่บ่น้อ ว้าย บ่อยู่พี่น้อง ว้าย หาม แต้มที่สองคือตัวน้อยแท้ มีช่องขาวพี่น้อง ขาวน้อย มาหอย ปานนี้ยังลากกลับไปได้เนาะ <laughs> โอ้ โอ้ ขี้ไต้มันเข้าดีแท้วะ เปลี่ยนขี้ไต้มาแล้วบัดนี้ มีทางกัดเสียขาดเลย <laughs> 6 นิ้ว เข้า 6 นิ้ว ขี้ไต้มีแต่ตัวงามๆ ครับพี่น้อง หมากหอยมีแต่ตัวน้อยๆ <laughs> ไป เหลือหลังหนึ่ง สุดท้าย หลังหน้าติดดีดี หลังสุดท้ายที่อ้ายเก็บครับพี่น้อง แมวแมวกลับหายครับพี่น้อง โอ้ย แต้มที่สาม ตัวน้อยเหยื่อทองขาวคือเก่า สรุปว่าพี่น้อง บักหอยนี่เข้าอยู่ แต่ว่า มันเป็นหนูทุกรุ่นเด้ผมว่า หนูน้อย คันเป็นขี้ไต้นี่ รุ่นใหญ่รุ่นงามเลยล่ะ อ้ายผมใส่ขี้ไต้มีแต่รุ่นใหญ่ๆงามๆเลยเด้ ผมใส่เหยื่อบักหอยนี่ล่ะ รุ่นนี้ล่ะ พอปิ้ง ไปทางใดล่ะบัด มีทาง นี้ก็เป็นหนูทองขาว โอ้โอ้ เดี๋ยวมื้อนี้สิไปลอง ไปซื้อขี้ไต้มาลองเบิ่ง ขี้ไต้ของผมมันเป็นขี้ไต้แบบขี้ไต้แห้งแหม เหยื่อบ่เหลือง ห้อยไก่เขี่ย ผมสิดักไก่ไว้ล่ะ เบิ่งช่องล่างไว้ตอนเที่ยง สิพามาเบิ่ง เสียงไก่มันสิเข้าบ่ พี่น้องสรุปผลงานได้สาม อ้าย ได้สอง ตัวใหญ่เด้ <laughs> หอยมีแต่ตัวน้อยๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้เซียงเหมี่ยงนำเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ลูกหลานมีกำลังใจ อัปเดตคลิปไปเรื่อยๆ นะเด้อ สวัสดีครับ